เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันนะครับ วันนี้อยู่กับคุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปุ่มครับ
สวัสดีคุณณัฐเดชและคุณผู้ฟังนะคะ ต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์แห่งความรักนะคะ เนื่องจากว่า 14 กุมภาพันธ์ศุกร์นี้แล้วก็จะเป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก แต่แน่นอนว่าแม้จะเป็นสัปดาห์แห่งความรัก แต่เรื่องราวข่าวสารที่หยิบยกมาฝากกัน ก็ต้องบอกว่าร้อนแรงมากเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดตามต่อเนื่องกับคดีของสส.ไชยามพวานเนาะ
ครับ
ที่ก่อนหน้านี้ศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับมาดูว่าทางประธานสภาจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง เพราะว่าตาม ขั้นตอนแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการส่งหมายจับมายังสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งประเด็นที่จะต้องติดตามกันนะครับกับการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญซึ่งก็จะเข้าสู่ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาในวันที่ 13-14 กุมภาพันธ์นี้เช่นเดียวกันนะครับมีหลากหลายความเห็นเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทางประธานรัฐสภานะครับโฆษกพรรคประชาชน ทางวุฒิสภาเองวันนี้คุณทัดดาวคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ก็มีการ หารือถึงแนวทางเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะนำมาพูดคุยในรายการวันนี้ครับประเด็นแรกอย่างที่คุณทัดดาวปูเอาไว้ไปดูกันก่อนเลยกับเรื่องของสสปูอัดเนี่ยที่โดนหมายจับตามตัวจากศาลจังหวัดเชียงใหม่ทางประธานรัฐสภานะครับนายวันมูฮัมหมัดนอมัทามีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะซึ่งประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะนายวันมูฮัมหมัดนอมัทานะคะพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าตอนนี้เนี่ยทางสภาเองอันนี้เป็นการสัมภาษณ์ช่วงเช้านะคะบอกว่า
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้รับหมายจับถ้าได้รับมาแล้วเนี่ยก็จะรีบดำเนินการโดยด่วนซึ่งถ้าเป็นคดีที่เข้าข่ายประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 ก็ระบุเอาไว้ว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐสมาชิกสภาจังหวัดหรือสมาชิกสภาเทศบาลเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาทหรือประหารชีวิตประธานสภาไม่จำเป็นต้องหารือในที่ประชุมเจ้าหน้าที่สามารถเข้าจับกุมได้เลยแต่ต้องเป็นหนังสือจากศาลเช่นเดียวกับคดีตากใบ แต่หากเป็นหนังสือของตำรวจอย่างเดียวต้องหารือในที่ประชุมสภาก่อนว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติส่งตัวอย่างไรซึ่งเมื่อมีหนังสือมาถึงนะคะก็ต้องบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมภายใน15วันโดยคาดว่าน่าจะบรรจุเข้าที่ประชุมได้ในสัปดาห์หน้าก็จะบรรจุเป็นเรื่องด่วนเพื่อขออนุมัติจากที่ประชุมสภานะคะนักข่าวถามอีกคุณผู้ฟังคุณณัฐเดชถามท่านประธานวันนอร์ว่ารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประธานสภาก็บอกว่าสสเป็นคนที่ต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าบุคคลทั่วไปแต่อย่างไรก็ต้องดูข้อเท็จจริงในหนังสือที่จะส่งมาก่อนว่ามีรายละเอียดเป็นอย่างไรค่ะ
ครับ ซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยคนใกล้ชิดของสสปูอัดก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยจ่อจะรายงานตัวตามหมายจับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ หลังจากที่นายไชยามพวานมั่นเพียรจิตสสกรุงเทพมหานครพรรคไทยก้าวหน้าหรือว่าสสปูอัดถูกออกหมายจับจากคดีข่มขืนสาวชาวไต้หวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจนถึงขณะนี้เนี่ยยังไม่มีการออกมาแสดงตัวหรือว่าให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการในขณะที่มีการปล่อยคลิปภาพกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเนี่ยทางเพื่อนของสสปูอัดเองก็ได้แจ้งนะครับกับผู้สื่อข่าวบอกว่าตอนนี้สสปูอัดยังอยู่ในกรุงเทพรอวันที่จะไปมอบตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้แล้วก็จะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนทีเดียวที่เชียงใหม่เลยพร้อมกับยืนยันนะครับว่าสสปูอัดยังไม่มีความคิดที่จะลาออกจากตำแหน่งหลังเพื่อนสมาชิกกดดันไม่ให้ใช้เอกสิทธิ์คุ้มครอง พร้อมกันนี้ทางเพื่อนของสสปูอัดเองก็ยังเล่านะครับบอกว่าตำรวจเนี่ยมีการเรียกรับเงิน 400,000 บาทแลกกับการยุติคดีตั้งแต่เดือนมกราคมเพราะว่าสสปูอัดได้เดินทางกลับไปที่เชียงใหม่ตั้งแต่รู้นะครับว่าถูกแจ้งความดำเนินคดีแต่เมื่อไม่จ่ายเงินก็กระโดดจากหมายเรียกเป็นหมายจับเลยซึ่งหลังจากนั้นก็ค่อยๆปล่อยหลักฐานออกมาซึ่งทางคนใกล้ชิดสสปูอัดก็ยอมรับว่าทั้งสองคนเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กันจริงแต่เป็นการสมยอมและในห้องเนี่ยมี3คนก็คือสสปูอัด หญิงชาวไต้หวันแล้วก็เพื่อนสาวของเธอนะครับแต่เป็นการข่มขืนจริงหรือไม่ ทำไมเพื่อนจึงไม่ช่วยและคืนนั้นเองหญิงชาวไต้หวันเนี่ยได้เดินออกมาส่งสสปูอัดที่หน้าห้องแต่น่าเสียดายที่ทางโรงแรมแจ้งว่ากล้องวงจรปิดเสียทำให้ไม่มีหลักฐานในส่วนนี้และหนึ่งประเด็นที่ทางสสปูอัดตั้งข้อสังเกตเนี่ยคือหลังจากเกิดเหตุตำรวจไม่ได้ลงพื้นที่เก็บหลักฐานแวดล้อมเลยฟังแต่คำให้การของผู้เสียหายจึงทำให้ทางสสปูอัดแล้วก็ทีมงานและทนายความเนี่ยต้องลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเองนะครับและถ้าจากคลิปวงจรปิดที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทางสสปูอัดไม่มีท่าทีมึนเมาสามารถเช็คกับทางร้านอาหารได้ว่าคืนนั้นสสปูอัด ไม่ได้สั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จึงเชื่อว่า ขณะนั้นเนี่ยตัวสสปูอัดมีสติครบถ้วนยังบอกอีกด้วยนะครับว่าที่ไม่ออกมาแถลงข่าวในช่วงนี้เนี่ยเพราะว่ากระแสสังคมยังแรงอยู่หากพูดอะไรออกไปเนี่ยคนก็คงยังไม่รับฟังนะครับ
ค่ะซึ่งเราก็ต้องนำเสนอทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งทางเจ้าตัวเองด้วยที่ก็เรียกว่าเป็นการออกมาพูดโดยคนใกล้ชิดสสไชยามพวานนะคะที่พูดถึงกรณีที่เกิดขึ้นซึ่งอย่างไรก็ตามก็ต้องไปพิสูจน์กันตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไปเนาะแล้วก็ดูทางฝ่ายนิติบัญญัติเองทางเลขาธิการสภาออกมาบอกว่าน่าจะเป็นการบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระในการประชุมวันพฤหัสบดีที่ 20 กุมภาพันธ์ค่ะ
ต่อมานะครับมาติดตามกับประเด็นของการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันบ้างนะครับวันนี้เองประธานรัฐสภาก็ออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่าเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 โดยวาระแรกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปทำประชามติถามประชาชนอ้างคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญสามารถทำได้หากทำก่อนวันเสียงบ 3,000 ล้านบาทฟรีหากสภาไม่ให้แก้ครับ
ค่ะซึ่งประธานรัฐสภานะคะก็ย้ำกรณีที่ว่าจะมีผู้ไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ที่รัฐสภาจะมีการพิจารณากันในวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์นี้โดยยืนยันนะคะว่าไม่กังวลเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการสอบถามคณะกรรมการประสานงาน3ฝ่ายหรือว่าวิป3ฝ่ายนั่นเองก็ประกอบด้วยฝ่ายค้านรัฐบาลวุฒิสภาและก็ผู้แทนจากคณะรัฐมนตรีเสียงข้างมากก็เห็นว่าสามารถบรรจุในระเบียบวาระได้แล้วก็มีข้อมูลที่เห็นว่าควรจะบรรจุเข้าวาระการประชุมอีกทั้งตนเองก็ยังได้ตีความคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้ที่ระบุเอาไว้ว่าหากรัฐสภาต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับจะต้องทำประชามติสอบถามประชาชนดังนั้นตนจึงต้องบรรจุวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้รัฐสภาได้พิจารณาก่อนว่าจะต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ ซึ่งหากรัฐสภารับหลักการไปแล้วตนก็จะชะลอกระบวนการทั้งหมดเอาไว้ก่อนแล้วก็ส่งเรื่องไปให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เพื่อให้จัดการออกเสียงประชามติสอบถามความเห็นจากประชาชนค่ะทั้งนี้ก็เป็นการประหยัดงบประมาณไปด้วยเพราะว่าหากจัดการออกเสียงประชามติก่อนแล้วประชาชนเห็นด้วยแต่พอมาถามรัฐสภารัฐสภาไม่เห็นด้วยก็จะทำให้เสียงบประมาณตรงนี้ไปโดยศูนย์เปล่านะคะมีเสียงบางช่วงบางตอนของการอธิบายประเด็นนี้ไปฟังกันค่ะ
ก็กำหนดว่า จะ บรรจุ ในระเบียบวาระเพื่อ พิจารณาในที่ประชุมวันที่ 13 และ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับ โดยมีเวลาที่ได้ตกลงกันไว้ทั้งหมด 19 ชั่วโมงตามที่ทราบแล้วนะครับ ส่วนว่าข้อกังวลว่า <coughs> จะมี ผู้ยื่น ให้ศาลรัฐธรรมนูญ ตีความผมไม่ทราบว่าจะตีความในประเด็นใด แต่ว่า <coughs> การ จะตีความส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความแล้วแต่ มาจากกลุ่มไหนถ้าหากมาจากสมาชิก รัฐสภาก็ต้องอาศัยเสียงผู้ที่ลงชื่อ จำนวนไม่น้อยกว่า 40 ท่าน แล้วก็ต้อง ประธานต้องหารือในที่ประชุมของ ประชุมร่วม ของรัฐสภาว่าจะมีผู้เห็นด้วย ว่าให้ประธานส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความหรือไม่ ถ้าเห็นด้วยหมายถึงว่าเสียงข้างมากเห็นว่าควรส่งก็ประธานสภาก็จะส่งต่อไป ถ้าเสียง <coughs> ไม่ถึงกึ่งหนึ่งก็ไม่ส่งก็พิจารณาต่อไปนะครับการที่ จะบอกว่าให้ อะไรให้ไปขอประชามติเสียก่อน จึงจะบรรจุการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้ ใน คำวินิจฉัยของศาลถ้าเขาใช้คำว่าถ้าสภา ต้องการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับให้ไปถามประชาชนก่อนทีนี้คำว่าสภา มีความต้องการจะแก้ ก็ต้องตีความว่าสภาหมายถึงอะไรก็ต้องหมายว่าที่ประชุมของรัฐสภา เสียงข้างมากซึ่งต้องประชุม แต่ถ้าเสนอกฎหมายและรัฐธรรมนูญมาอย่างเดียวก็เป็นความต้องการของ พรรคการเมืองหรือประชาชน เรายังไม่ทราบว่ารัฐสภาต้องการจะแก้ไหมเพราะฉะนั้น ผมใช้ การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนี้ตีความว่าเพราะส่งให้ศาลตีความมาศาลก็ไม่ส่งบอกให้อ่านเอาเองผมก็ตีความว่าการที่จะให้ ว่ารัฐสภาต้องการจะแก้ก็ต้องถามมติสภานั้นต้องมีการประชุม
ประธานรัฐสภายังระบุอีกนะครับว่าหากสสคนใดต้องการจะยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความก็สามารถทำได้โดยจะต้องเข้าชื่อกัน 40 คนนะครับและนำเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาว่ารัฐสภาจะเห็นด้วยว่าให้ประธานรัฐสภาส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความหรือไม่หากรัฐสภาเห็นด้วยประธานรัฐสภาก็จะเสนอเรื่องให้รัฐสภาแต่จะต้องใช้เสียงเห็นชอบจากรัฐสภาไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งซึ่งหากคะแนนเสียงไม่ถึงก็เดินหน้าพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไปครับ
ค่ะ ก็เป็น คำยืนยันนะคะจากประธานรัฐสภาเองว่าพิจารณาจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วว่าจะต้องให้ความเห็นชอบจากรัฐสภาเนี่ยออกมาก่อนถึงจะไปถามประชาชนไปทำประชามติถามความเห็นจากประชาชนค่ะก็ต้องติดตามนะคะว่าที่ประชุมร่วมรัฐสภาจะว่าอย่างไรกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ในการประชุมวันที่ 13 แล้วก็ 14 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ส่วนทางด้านโฆษกพรรคประชาชนเนี่ยก็บอกนะครับว่าต้องการให้สสสวเนี่ยโหวตเห็นชอบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะเปิดทางในการตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรเพื่อที่จะยกร่างใหม่ทั้งฉบับครับ นายพริศ วัชรศิลป์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนและโฆษกพรรคประชาชนก็กล่าวนะครับว่าการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ให้มีการตั้งสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งมี2ฉบับที่เสนอก็คือร่างที่เสนอโดยพรรคประชาชนแล้วก็ร่างที่เสนอโดยพรรคเพื่อไทยจะเข้าสู่ที่ประชุมอย่างที่บอกไปที่ประชุมรัฐสภานะครับ 13-14 กุมภาพันธ์นี้ บอกว่าตนเองเนี่ยยังคงยืนยันเหตุผลที่จะต้องมีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนื่องจากรัฐธรรมนูญปี 60 ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนั้นมีปัญหาเรื่องของความชอบธรรมในระบอบประชาธิปไตยทั้งในส่วนของที่มาแล้วก็กระบวนการและในส่วนของเนื้อหารัฐธรรมนูญปี 60 ถูกร่างด้วยคนไม่กี่คนนั่นคือคณะรัฐประหารไม่ได้เปิดโอกาสให้กับประชาชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมและในส่วนของกระบวนการแม้รัฐธรรมนูญปี 60 จะผ่านการทำประชามติในปี 2559 ก็จริงแต่มีหลายคนตั้งคำถามนะครับว่าเป็นประชามติที่มีความเป็นเสรีและเป็นธรรมตามมาตรฐานประชาธิปไตยสากลหรือไม่ส่วนเนื้อหาสาระทั้ง 279 มาตรารวมถึงบทเฉพาะกาลไม่ได้เป็นประชาธิปไตยสากลมีเนื้อหาที่ทำให้อำนาจและสิทธิเสรีภาพของประชาชนอ่อนแอลง โดยสรุปก็รัฐธรรมนูญปี 60 มีปัญหามาตั้งแต่กระบวนการแล้วก็เนื้อหาสาระซึ่งพัวพันกันหลายมาตราพร้อมยืนยันนะครับว่าเจตจำนงนี้ไม่ได้เป็นเพียงของพรรคประชาชนเท่านั้นแต่ทุกพรรคการเมืองก็เห็นตรงกันว่าจะต้องมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ
สส.พริษฐ์นะคะยังบอกด้วยว่าครั้งนี้เนี่ยถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะที่ สัปดาห์นี้เป็นครั้งแรกที่ประธานรัฐสภาเห็นตรงกับตนเองว่าสามารถบรรจุร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมร่วมกันของรัฐสภาได้โดยที่ไม่ต้องทำประชามติมาก่อนครั้งหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการตีความว่าควรจะต้องทำประชามติก่อน1ครั้งจึงจะสามารถบรรจุเข้ามาพูดคุยกันได้เพราะว่าแม้รัฐสภาจะผ่าน3วาระก็ต้องมีอีกหลายกระบวนการตามมาค่ะโดยมีการทำประชามติให้ประชาชนให้ความเห็นว่า จะเห็นด้วยหรือไม่กับการทำรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งหากประชาชนให้ความเห็นชอบก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญจำนวน200คนจึงจะสามารถจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้และก็จะต้องกลับไปทำประชามติอีกครั้งว่าประชาชนให้ความเห็นชอบกับร่างที่จัดทำขึ้นหรือไม่ก็สอดคล้องกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญทุกประการค่ะ
ต่อมามาดูทางด้านของวุฒิสภากันบ้างนะครับที่วันนี้เองก็มีกิจกรรม Morning Talk ถกกันเรื่องของแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่แหละครับ นายมงคลสุรสัจจาประธานวุฒิสภาพร้อมด้วยพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์รองประธานวุฒิสภาคนที่1นายบุญส่งน้อยโสพลรองประธานวุฒิสภาคนที่2พร้อมด้วยวุฒิสมาชิกนะครับคณะกรรมการวิชาการของวุฒิสภาและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม Morning Talk ครั้งที่2ปี 2568 ในหัวข้อมุมมองสวต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญจัดขึ้นนะครับโดยคณะกรรมการวิชาการของวุฒิสภาโดยนายบุญส่งน้อยโสพลรองประธานวุฒิสภาคนที่2ในฐานะประธานกรรมการวิชาการของวุฒิสภาก็ได้เป็นประธานเปิดงานและกล่าวถึงความสำคัญของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้โดยเฉพาะการหารือเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเน้นย้ำบทบาทของวุฒิสภาในการกลั่นกรองและพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญให้เกิดความสมดุลและเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติซึ่งการเสวนาครั้งนี้ก็ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์วุฒิสารตันชัยและศาสตราจารย์ดร.สมคิดเลิศไพฑูรย์ เป็นวิทยากรร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็มีการเสวนาถึงแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เหมาะสมกับโครงสร้างการเมืองไทยบทบาทของวุฒิสภาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญผลกระทบของการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อประชาชนและภาคการเมืองโดยมีนายชิปจิตนิยมสมาชิกวุฒิสภาทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ
โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะมีการร่วมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับบทบาทของวุฒิสภาในการปรับปรุงกฎหมายให้ทันสมัยและตอบโจทย์สังคมไทยแล้วก็มีข้อเสนอให้มีเวทีพูดคุยลักษณะแบบนี้อย่างต่อเนื่องเพื่อเปิดโอกาสให้เกิดการมีส่วนร่วมในประเด็นสำคัญสำคัญของประเทศนะคะซึ่งกิจกรรม Morning Talk ถือเป็นเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสให้ทั้งสวนักวิชาการและก็ผู้สนใจด้านรัฐธรรมนูญได้มาร่วมกันแลกเปลี่ยนมุมมองเพื่อส่งเสริมกระบวนการประชาธิปไตยที่มีคุณภาพแล้วก็จะได้เป็นประโยชน์กับประชาชนด้วยค่ะ
ครับก็จับตารอดูนะครับ 13-14 กุมภาพันธ์นี้ในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ซึ่งความเคลื่อนไหวมีอะไรบ้างนั้นก็จะนำมาพูดคุยในรายการของเราเช่นเดิมนะครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้คือรายการสถานีนิติบัญญัติที่วันนี้เราสองคนนำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ 17:05 น.ถึง 17:30 น.แล้วก็รับฟังผ่านทางพอดแคสต์นะคะทาง YouTube TP Radio News ได้ด้วยอีกหนึ่งช่องทางก็ฝากคุณผู้ฟังติดตามด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณณัฐเดช เอียดปุ่มและดิฉันทัดดาวทองอิ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ